ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ คือมีความชอบน้ำผึ้งมะนาวมากได้ความเข้มความหอมของกาแฟได้ทั้งกาแฟได้ทั้งน้ำผึ้งได้ทั้งมะนาวค่ะกำลังดี สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำกาแฟกันด้วยหม้อต้ม moka pot ค่ะเพราะว่าหลายๆท่านขอเข้ามาเลยค่ะว่าอยากจะได้เมนูกาแฟน้ำผึ้งมะนาวหรือว่าอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวเนี่ย ด้วยหม้อต้ม moka pot นะคะวันนี้เนี่ยก็เลยมาแชร์ให้ดูแบบ3สูตร3แก้วเหมือนกันค่ะก็แก้วแรกนะคะก็จะเป็น12 ออนซ์ 16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์นะคะเนี่ยก็เลยเตรียม moka pot มา3ไซส์เลยค่ะสำหรับ3แก้วสำหรับหม้อต้ม12 ออนซ์เดี๋ยวนี้จะใช้เป็น moka pot แค่1 cup พอนะคะเพราะว่าเราต้องการกาแฟแค่ประมาณ1 ออนซ์เท่านั้นเองเสร็จแล้วเดี๋ยวแก้ว16 ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้เป็น moka pot 3 cup แก้ว22 ออนซ์เราใช้เป็น moka pot 6 cup นะคะแล้วก็เนี่ยก็จะมีน้ำมะนาวค่ะแล้วก็มีน้ำผึ้งของดอยคำค่ะแล้วก็กาแฟที่เราใช้นะคะวันนี้เนี่ยใช้เป็นกาแฟตัวคั่วเข้มค่ะของ moka pot นะคะเราใช้เป็นอาราบิก้า 100% คั่วเข้มเอสเพรสโซ่เบอร์ 5 ตัวนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแก้ว 12 ออนซ์กันก่อนเลยค่ะสำหรับแก้ว 12 ออนซ์นะคะนี่ก็จะใส่กาแฟมาที่ 8 กรัมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเนชั่งกาแฟก่อนเลยนะคะ 8 กรัมถ้าหากว่าเราใช้ช้อนตวงอันนี้นะคะก็คือเรียกว่าประมาณ 1 ช้อนนิดๆนะคะ1ช้อนพูนๆหน่อยนะคะเดี๋ยวมาดูนะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เห็นไหมคะเราก็จะได้ประมาณ 8 กรัมช้อนหนึ่งพอดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีตาชั่งนะคะก็ 1 ช้อนได้เลยใส่ลงไปเลยนะคะเราจะบดกันที่เบอร์ 4 นะคะก็ที่เบอร์ 4 นะถ้าเป็นเครื่องบดแบบนี้นะคะเบอร์ 4 ค่ะแล้วเนี่ยก็กดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยจะใส่น้ำร้อนค่ะลงมาที่ใต้วาล์วเลยนะคะ เราเอาตัวหม้อต้มเป็นตัวตวงเลยนะคะใส่มาถึงใต้วาล์วเลยค่ะแล้วเนี่ยก็ใส่กาแฟ1 คัพก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ กาแฟพอเรากดเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็ปิดฝา ปิดให้แน่นนะคะแล้วเราก็ตั้งเตาได้เลยค่ะเตาเนี่ยเราจะเปิดเบอร์ 5 เตรียมรอไว้แล้วนะคะให้เตาวอร์มให้เตาร้อนค่ะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวน้ำจะได้ไม่ต้องต้มนานนะคะเพราะว่าเตาไฟฟ้าเขาต้องใช้เวลาในการกว่าที่เขาจะทำความร้อนด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอน้ำกาแฟขึ้นมานะคะ มาแล้วค่ะ ปิดก่อน แล้วเราก็เบาไฟได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูแก้ว 12 ออนกันนะคะสำหรับสูตรแก้ว 12 ออนค่ะ เน่จะใส่น้ำผึ้งนะคะ ลงมาในแก้วเลยค่ะ น้ำผึ้งเราจะใส่มาที่ 20 ml นะคะ นี่ก็เทน้ำผึ้งใส่มาเลยค่ะ 20 ml ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรกันได้นะคะ 20 ml ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวเนี่ยใส่ที่ 10 ml นะคะ ก็อันนี้จะเป็นหัวปั๊ม 7.5 ml เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะกดแค่ 1 ปั๊มครึ่งนะคะ เนี่ยก็กดเลยค่ะ 1 กับอีกครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเราจะใส่มาที่ 3 ออนนะคะ นี่ก็ใส่น้ำเปล่า 3 ออน เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะ ที่เราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ค่อยๆโรยลงไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว หรือว่ากาแฟน้ำผึ้งมะนาวสำหรับแก้ว 12 ออนซ์ แล้วก็ใช้หม้อต้ม moka pot แค่ 1 cup นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำแก้ว 16 ออนซ์กันบ้างค่ะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ เราก็จะมาใช้หม้อต้ม moka pot เป็นรุ่น 3 cup นะคะ ก็เน่ก็จะเตรียมกาแฟก่อนค่ะ เราจะใช้กาแฟกันที่ประมาณ 15 กรัมค่ะ กาแฟ 15 กรัมก็ประมาณ 2 ช้อนนะคะ เน่ก็ใส่ไป 2 ช้อนค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครชอบเข้มมากเข้มน้อยปรับปริมาณกาแฟของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วเน่ก็บดเลยค่ะ สำหรับน้ำร้อนนะคะของเมนู 96 ออนเนี่ยจะใส่น้ำร้อนเราจะตวงน้ำนะคะ จะไม่เหมือน 92 ออนละสำหรับ 96 ออนเดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนกันที่ 3 ออนค่ะ นี่นะคะ น้ำร้อนประมาณ 3 ออนค่ะ นี่ก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทกาแฟค่ะ ที่เราบดมาแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือ 15 กรัมนะคะ พอดี เราก็ใส่ไปเลยค่ะ น้ำกาแฟมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้ขออนุญาตปิดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะทะลักออกมาข้างๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันนะคะสำหรับเมนูแก้ว 16 ออนค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนเนี่ยจะใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งของดอยคำเนี่ยค่ะ ใส่มาที่ 30 ml หรือว่า 1 ออนค่ะ ก็ชอบหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสกันเอาได้นะคะ แล้วน้ำมะนาวค่ะเนี่ยจะใส่น้ำมะนาวลงมาที่ 15 ml นะคะ 15 ml ก็คือครึ่งออนก็ 2 ปั๊มนี้นะคะ กดเลยนะ 1 2 น้ำเปล่าค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปผสมนะคะ น้ำเปล่าใส่ไปที่ 100 ml ค่ะ 100 ml นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งนะคะ เต็มแก้ว ตามด้วยกาแฟที่เราทำมาเรียบร้อยค่ะ เทได้เลยนะคะ เพราะว่าเราตวงตั้งแต่ตอนเราตวงน้ำเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวหรือว่ากาแฟน้ำผึ้งมะนาวแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำเป็นเมนูแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างนะคะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนี้จะใช้หม้อต้มเนี่ยเป็นขนาด 6 คัพนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะบดกาแฟมาที่ 20 กรัมนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาบดกาแฟกันค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนตวงตักนะคะ ก็คือเรียกว่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ3ช้อนเต็มๆนะคะเราก็ใส่ไป 1ประมาณนี้นะคะ 20 แล้วเราก็บดเลยค่ะ สำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำร้อนนะคะ มาที่ประมาณ 4 ออนซ์ค่ะ ประมาณนี้ใส่เลย น้ำร้อน 4 ออนซ์เทเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กาแฟนะคะ มาใส่ตัวฟิลเตอร์ได้เลย เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ วางไป เตาไฟฟ้าเราจะมีการเปิดร้อนให้ร้อนรอไว้อยู่ก่อนแล้วนะคะ นี่ก็เปิดเลยค่ะ โอเค กาแฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ล้น แล้วเราก็เบาไฟได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเตรียมน้ำผึ้งมะนาวกันค่ะ สำหรับ 22 ออนซ์นะคะ เราจะใส่น้ำผึ้งค่ะลงมาที่ 40 ml นะคะ นี่ก็ใส่มาเลย 40 ml หวานมากหวานน้อยปรับเอาได้นะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราจะใส่ที่ 20 ml นะคะ หรือประมาณ 3 ปั๊มนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณ 21 ml 22 ml ก็ได้นะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ปรับเอาได้เลยค่ะ นี่จะกด 3 ปั๊มนะคะ 1 2 3 น้ำเปล่าค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่ามาที่ 4 ออนซ์ค่ะ ก็คือเต็มถ้วยนี้นะคะ 120 ml 4 ออนซ์ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำผึ้งมะนาวละลายได้ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะ ที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เทได้เลย เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูกาแฟน้ำผึ้งมะนาวนะคะ 3 สูตร 3 แก้วค่ะ ด้วยหม้อต้ม moka pot นะคะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะว่าพอเราชงด้วย moka pot เนี่ย กาแฟเราจะแซ่บขนาดไหนมาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มชิมแก้ว 12 ออนซ์กันก่อนนะคะ แก้วน้อย คือมีความชอบน้ำผึ้งมะนาวมาก แล้วก็กาแฟเขาค่อยๆไหลลงไปแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะชงเสร็จ 3 แก้วนะคะ แก้วนี้กาแฟก็คือเน่มีความรู้สึกว่าเราดื่มตรงก้นแก้วค่ะ แต่ได้ความแบบกาแฟขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ความเข้มความหอมของกาแฟ ได้ทั้งกาแฟได้ทั้งน้ำผึ้งได้ทั้งมะนาวค่ะ กำลังดี นี่ว่าสูตรนี้กำลังโอเคเลยนะคะสำหรับแก้ว 12 ออนซ์ คือกาแฟไม่ได้ถึงขั้นเข้มเกินไป แล้วก็มีน้ำผึ้งมะนาวค่ะ นี่หอมฟุ้งกาแฟอยู่ในปากเลย มาดูแก้ว 16 ออนซ์กันบ้าง น้ำผึ้งมะนาวอร่อย ใส่กาแฟลงไป ลองดื่มกาแฟข้างบนเนี่ย กาแฟกำลังดีมากค่ะ ไม่ขมนะ เข้ม อร่อย โอเค อันนี้ก็ดื่มง่ายเลยค่ะ พอแบบ คือสูตรนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบด้วยปริมาณของกาแฟ แล้วก็ด้วยน้ำผึ้งมะนาวค่ะ คือมันแบบมันไปได้หมดเลยนะคะกำลังดีมากเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ หลายๆคนที่ขอเข้ามาว่าอยากให้เน่มาแชร์การต้มด้วย moka pot แล้วก็เป็นสูตร กาแฟน้ำผึ้งมะนาวเน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าไงไปลองทำกันดูนะคะทำแล้วชอบไม่ชอบหรือจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมยินดีมากๆค่ะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูกาแฟน้ำผึ้งมะนาวที่เราชงกันจาก moka pot เนี่ยค่ะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ 22 ออนซ์นะคะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ